ดีกันด้วยครับอยู่กับรายการ First Class ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีสร้าง ที เอ็น ที ระเบิดหรือเครื่องบินหรืออะไรที่พวกคุณเรียกกันถนัดนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่สบายนะครับ ต้องขออภัยด้วย <coughs> โอ้ยมีการไอ <coughs> โอ้ย นะครับ โอเคปะไปเริ่มกันเลย เครื่องมันแหลกด้วย ไอ้อะ นี่ครับเป็นแบบนี้เลย นำมาลองดูกัน เออ หนุกนะครับเนี่ยโอ้ยบิน อืมนี่นะครับ นี่ โอเคปะผมจะไปสอนสร้างเลย อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือ เอ่อ นั่นครับ อ่านชื่อกัน เอ่อ obsidian นะครับ หรือเปล่า แล้วก็ ที เอ็น ที redstone button อะไรก็ได้ครับ หรืออันนี้ก็บล็อกอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็ button อะไรก็ได้ครับ จะเป็น หินก็ได้ นี่ หินก็ได้นะครับ แล้วก็ถังน้ำครับ ไว้ bucket นะ เอ้ยแล้วจะมาทำไมวะเนี่ยตรงเนี้ย <coughs> ให้ก็ขออภัยด้วยนะครับทำไมทำไม ดูตามไม่ทันนะครับ ให้คุณวางตรงนี้นับหนึ่งถึงห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย เลยไม่เป็นไรครับ สามนะสี่ สี่ ห้า ยืดมาอีกอันหนึ่งครับ เป็นหกนะครับ ก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ยื่นมาอีกอันหนึ่งครับ หก หนึ่ง สอง สาม นี่ผมทำแบบช้าๆนะครับ สามทำไมครับ สี่ ห้า หก นะครับ แล้วคุณดูว่ามันเสมอกันหรือเปล่าครับ ถ้าเสมอกันมันก็จะอยู่ตรงกลาง นี่ แล้วก็วางบัตทอนไป คุณก็เทน้ำลงไปครับ <coughs> ขออภัยด้วย น้ำไม่ต้องเต็ม ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น ของเก่าแหละ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วครับ ผมมาสอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ โอ้ยแหลกปิวมานี่เลย วางไปครับ ทีละสามครับ อุ้ย <coughs> ขออภัยด้วยนะ เอาไปดัดแปลงกันได้นะครับ ให้มันกว้างยาวกว่านี้ก็ได้ครับ อาจจะเพิ่มแรงอนุภาพหรือวงจรพังนะ บังคับวางให้เสร็จ คุณอาจจะทำอย่างอื่นแล้วก่อนก็ได้ เฮ้ย โอเคเอ้ย เครื่องมันแหลกนะ โอเคนะ อืมโอเคต่อไปคุณก็วางนี้ วางให้ทั่วนี่เลย ช่วงทำช้าๆเพราะเครื่องผมแหลกนะครับ ถ้าคุณรีบเกินไปอาจจะเป็นแบบ อัน นี้ อืมอือหือแป๊บนึงนะครับเพราะว่าอ๋ออันนี้ไม่ใช่ อันนี้นะครับมันจะสั้นเกิน อย่างนี้นะครับ อย่าได้ค่าสองคือรีบร้อนนะครับ วางให้ทั่วๆแบบนี้เลยนะครับ เลสโตน โอ้ยดึกแล้วขอนอนแป๊บนึงนะครับ <coughs> เรียนยังไงจ้า แต่ช่วงนี้ไม่สบายคลิปอาจจะขาดหายกันไปมั่งนะครับ คลิปนี้จะไม่เอาอินโทรลงครับตอนนี้ก็ <coughs> ได้ยินเสียงกันแล้วใช่ไหมครับผมไม่สบาย จะบอกซ้ำอีกไหมวะเนี่ย เอ้ย นอนสิครับ อืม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  โอ้ยแหลก อะไรนี่ ไลน์มันเข้าอะไรตอนนี้ โอ้ย นี่ครับผลของการเปิดเน็ตลืมเปิดเอ้ยลืมปิดเน็ต ไว้เลย อะไรครับวางไป วางไปเรื่อยๆจะสอนแบบไวๆสักหน่อยเนี่ย แป๊บนึงครับใจเย็นเครื่องมันแหลก อ๋อ ใครรู้วิธีที่ทำให้เครื่องเอ้ยไม่ใช่ที่ทำให้ Minecraft พี อี อ่ะ ชะลอการแหลกลงไปก็ได้ก็ดีนะครับ โอเคเมื่อคืนมาเสร็จอย่างนี้เสร็จแล้วก็เรียบร้อยนะครับคุณก็ไป ได้แล้ว นี่นะครับผม โอ้แหลก วู้ไม่มีถ้าเกิดตรงพอดีก็จะ ลงมานะครับ โอ้ย อืม แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับอุ้ยลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆ กดซับด้วยนะครับ สวัสดีครับ